มาดูเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ให้เราได้ยิ้มนะคะกันบ้าง เป็นเรื่องราวของคุณป้าขายผลไม้ใจดีใจดีคนหนึ่งค่ะ ที่ยกผลไม้เต็มกะละมังมาแช่น้ำแข็งเย็นๆพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ แจกให้กับตำรวจได้ทานฟรี เป็นประจำทุกวันในช่วงเย็นค่ะ โดยบอกว่าเหตุผลที่ทำแบบนี้นะคะบอกว่าอยากจะตอบแทนน้ำใจตำรวจที่ช่วยเหลือตัวเองมาโดยตลอดค่ะ ที่โรงพักหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ช่วงนี้เรียกว่าตำรวจที่นี่ได้รับการดูแลอย่างดีค่ะ เนื่องจากว่าแต่ละวันนะคะก็จะมีคุณป้าที่ทำอาชีพขายผลไม้เร่ที่สุดแสนจะใจดีใจดีค่ะนำผลไม้สดๆนะคะ ทั้งแบบเปรี้ยวแล้วก็แบบไม่เปรี้ยวเนี่ยมาคอยบริการพี่ๆตำรวจ ซึ่งคุณป้าใจดีคนนี้นะคะตำรวจไล่ฟังบอกว่ามีอาชีพขับรถสามล้อพ่วง ขายผลไม้สดประเภทเปรี้ยวๆแล้วก็ผลไม้สดชนิดต่างๆ ยกผลไม้ใส่กะละมังแช่น้ำแข็งเย็นๆพร้อมน้ำจิ้มค่ะครบเซตทั้งพริกเกลือพริกเผ็ดและก็น้ำปลาหวานมาให้บริการ และผลไม้หลากหลายชนิดโดยเฉพาะมะม่วงเปรี้ยวอมหวาน หลากหลายรสชาติมาให้คุณตำรวจในห้องรับแจ้งความได้ทานกัน ตำรวจบอกว่าคุณป้าคนนี้ไม่รู้เลยค่ะว่าชื่ออะไร แต่คุณป้าจะเอาผลไม้พร้อมน้ำจิ้มมาให้ตำรวจได้กินฟรีบ่อยๆ โดยเฉพาะยามบ่ายที่เริ่มอ่อนล้าและก็แก้ง่วงได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยทางด้านตำรวจบอกว่าคุณป้าคนนี้อายุได้ประมาณ 55 ปีแล้วค่ะ ซึ่งคุณป้ามักจะยกกะละมังผลไม้แช่เย็นพร้อมน้ำจิ้มมาให้ตำรวจอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะกะละมังไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะกะละมังใหญ่ทีเดียวละค่ะ แกบอกว่าตั้งใจจะเอามาให้เพื่อตอบแทนตำรวจที่เคยช่วยเหลือ แต่แกก็ไม่รู้นะคะว่าเรื่องอะไรอาจจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือแกเวลาขับรถขายของก็เป็นได้ ซึ่งตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็เลยยังไม่เคยเห็นเลยว่าคุณยายหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็รอนะคะว่าจะบันทึกภาพคุณยายมาให้คุณผู้ชมได้เห็นแต่เราก็ไม่เห็นจริงๆ เพราะว่าเห็นแค่ผลไม้ที่มาวางเอาไว้ให้พร้อมกับน้ำจิ้มแบบนี้แหละค่ะแหมถ้ารู้ว่าคุณยายเป็นใครเนี่ยเจอนะทีหลังก็จะได้ช่วยอุดหนุนให้คุณยายขายดิบขายดีไปเรื่อยๆค่ะ